เอาครับ กี่ขวดดีครับ ความมั่นใจเป็นไงบ้างครับ เกมนี้
มั่นใจมาก
มั่นใจมากว่าชนะแน่นอน
อืม
โอเคครับ มั่นใจนะ2 ขวด
ไม่ละเพราะว่าอันนี้ท่าทางจะเกินละ
อันนี้ท่าทางจะเกินอ๋อแต่ไม่เป็นไรครับ เรามั่นใจไว้ก่อนนะฮะโอเคครับ ขวดที่2นะครับ
ช่างเก๋า
ถ้าคุณกำลังมองหาที่เที่ยวกลางคืนบรรยากาศชิลๆ อาหารอร่อยๆ แหล่งช้อปปิ้งที่มีสไตล์ และขอแนะนำตลาดอินดี้ดาวคะนอง ตลาดนัดกลางคืนสุดฮิตย่านฝั่งธนบุรีสำหรับสายกินที่นี่คือสวรรค์ของคุณ มีทั้งอาหารสตรีทฟู้ด อาหารไทย ญี่ปุ่น เกาหลี แถมเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่น อีกเพียบมากมาย ในส่วนของช้อปปิ้งเองก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะฮะ ใครที่ชอบอัปเดตแฟชั่น เสื้อผ้ารองเท้า เครื่องประดับ หรือของใช้เก๋ๆ ตอนนี้ตลาดก็มีให้เลือกหลากหลายแถมราคาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสบายกระเป๋ามากๆครับ โดยตลาดอินดี้ดาวคะนองตั้งอยู่บนถนนสุขสวัสดิ์2 แขวงจอมทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร เปิดบริการตั้งแต่ 6 โมงจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ เรียกได้ว่าเดินแต่ละทีเนี่ยต้องมีของกินหรือเสื้อผ้าติดไม้ติดมือไปบ้างแหละ
โอเคครับ และตอนนี้นะครับเราจะมาตามหาผู้เล่นมาเล่นเกมเพื่อชิงรางวัลกันนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปชมกันเลย
ประสบการณ์ย่างกุ้งอันโชกโชนประจำตลาดนัดอินดี้ดาวคะนอง ในวันนี้พบกับพี่ดารี่ ในวันนี้เขาจะมาโชว์ความร้อนแรงที่มากกว่าเตาย่างกุ้งในเกมของเราครับ ไม่ว่าจะเบอร์เกอร์หมู เบอร์เกอร์เนื้อ หรือเบอร์เกอร์ไก่ ผู้หญิงคนนี้ก็ผ่านมาหมดแล้วลีลาการทำเบอร์เกอร์ไม่เป็นสองรองใคร ในเรื่องรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์ ดูแล้วก็หิวเลยนะครับเนี่ย และในวันนี้เขาจะมาโชว์ฝีมือในเกมของเรากันครับ ร้อนแรงดั่งไฟ เอซิปโปในวันนี้พี่เอจะมาโชว์ความสามารถที่เหนือกว่าพ่อค้าขายคอลเลคชันไฟแช็กวินเทจหรือเปล่า เรามาร่วมลุ้นได้ในรอบสุดท้ายนี้กันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่วงที่มีชื่อว่า ช่างเก๋าส่วนกติกาเกมจะเป็นยังไงนั้น เราไปชมกติกากันเลย
ในขั้นตอนแรกพิธีกรจะให้ผู้เข้าแข่งขันทำการสวมน้ำหนักจากแผ่นป้ายทั้งหมด 5 ป้าย เช่น 2.5 กิโลกรัม จากนั้นผู้เข้าแข่งขันมีเวลาทั้งหมด 30 วินาทีในการจัดเตรียมขวดน้ำหรือสิ่งที่ทางรายการจัดเตรียมไว้ให้ ต่อไปพิธีกรจะนำขวดน้ำหรือสิ่งของที่ผู้แข่งขันเลือก มาชั่งตาชั่งเพื่อตรวจสอบความใกล้เคียงของน้ำหนัก และผู้เข้าแข่งขันคนไหนที่สามารถทำน้ำหนักได้ใกล้เคียงกับโจทย์มากที่สุด จะเป็นผู้ชนะเกม ในกรณีที่ผู้เล่นชั่งได้น้ำหนักเท่ากัน จะเกิดรอบตัดสินและกติกาพิเศษขึ้น โดยรอบนี้นั้นผู้เล่นมีเวลาเพียงแค่ 10 วินาที ผู้เข้าแข่งขันต้องเลือกขวดน้ำที่ทางรายการจัดเตรียมไว้ให้ ผู้เข้าแข่งขันคนไหนที่ถ่วงน้ำหนักได้ใกล้เคียงกับโจทย์มากที่สุด จะเป็นผู้ชนะเกม
โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับผู้เข้าแข่งขันคนที่ 1 กันแล้วนะครับ ขอเสียงตบมือดังให้กับพี่ดาลี่ครับ โอเคครับ ต้องขอถามก่อนว่ามั่นใจไหมครับ กับการแข่งครั้งนี้
มั่นใจครับ
ว่าชนะแน่นอน
ชนะแน่นอนครับ
โอเคครับผม งั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มเกมผมจะมีน้ำหนักให้พี่ดาลี่สุ่ม ให้พี่ดาลี่เลือกมา1ป้ายครับผมว่าเลือกอันไหน เอาไปนี้นะครับ โอเคครับ พี่ดาลี่ได้น้ำหนักไปทั้งหมด 500 กรัมครับผมโอเค มั่นใจไหมฮะ
มั่นใจครับ
โอเคครับ 500 กรัมนะครับ ผมจะมีเวลาทั้งหมด 30 วินาทีให้พี่ดาลี่นะครับผม พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
30 วินาทีจับเวลานะครับ 3 2 1 จับเวลาครับ เอาครับ กี่ขวดดีครับ 500 กรัม 1 ขวดไหมครับ หรือ 2 ขวด หรือว่าจะเป็นขวดน้อย เอาแล้วครับ 500 กรัม
ขวดเดียวก็ได้ครับ
เอาอะไรครับ ขวดเดียวนะครับ 10 วินาที ขวดเดียว 2 ขวดไหมฮะ 5 4 3 2 1 หยุดเวลาครับผม โอเค พี่เอลลี่ใช้หมดเลยครับเวลา 30 วินาที 2 ขวดนี้นะครับ
ครับ
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจครับ
500 กรัม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มชั่งนะครับ 1 ขวดแรกนะครับผม ไปที่ 1 ขวดแรกอยู่ที่ 0.5 กิโลกรัมครับ โอ้โห ก็คือ 500 กรัมนั่นเอง แต่ต้องดูอีกขวดหนึ่งว่าจะห่างกันเยอะไหมนะฮะ ขวดที่ 2 นะครับผม อยู่ที่ 0.8 กิโลกรัมครับ โอ้โห ทั้งหมด 800 กรัมนั่นเอง ขอเสียงตบมือดังให้กับพี่ดาลี่หน่อยครับ โอเคครับ ห่างไปแค่ 300 กรัมเท่านั้น ต้องดูว่าผู้แข่งขันคนอื่นเนี่ยจะทำได้ดีกว่าพี่ดาลี่ไหม
เห็นพี่แดรี่นิ่งๆแบบนี้ ก็จะถูกใครคนนี้ไม่ได้จริงๆ ต้องรอดูผู้เข้าแข่งขันคนอื่นว่าจะทำคะแนนได้ดีกว่าพี่ดาลี่หรือเปล่า
อร่อยคุ้มค่า โตมากับแลคตาซอย
เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับผู้เล่นคนที่ 2 ครับ ขอเสียงตบมือดัง ๆ ให้กับพี่มดครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันเราต้องขอถามความมั่นใจก่อนนะครับว่า ความมั่นใจเป็นไงบ้างครับเกมนี้
อืมมั่นใจมาก
มั่นใจมากว่าชนะแน่นอน
อืม
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมผมจะมีแผ่นป้ายให้พี่มดเลือกนะครับ5แผ่นป้ายพี่มดเลือกได้เลยครับ1แผ่นป้ายว่าจะเลือกแผ่นป้ายไหน โอเคครับอันนี้นะครับโกแก่นะครับทำ พี่มดต้องทำน้ำหนักทั้งหมด2 กิโลกรัมครับ โอเคครับพอเรารู้แผ่นป้ายกันแล้วนะครับขอถามความมั่นใจครับว่าเป็นยังไงครับ
มั่นใจ
มั่นใจโอเคครับผมหลังจากรู้ไปแล้วนะครับมั่นใจว่าชนะแน่นอนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะครับผมจะมีเวลาให้30วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2 1จับเวลาครับ เอาละครับ2 กิโลกรัมนะครับ กี่ขวดก็ได้นะครับ3ขวดก็ได้2ขวดก็ได้ เอาละครับ เอาละครับไป2ขวดแล้วครับเหลือเวลา15วินาทีนะฮะ3ขวดนี้นะครับ
โอเคค่ะ
โอ้ยครับหยุดเวลานะฮะ
หยุดเลย
โอ้ยครับหยุดเวลาครับ พี่มดทำเวลาไปทั้งหมด23วินาทีนะครับกับขวดน้ำ3ขวดนะครับเราจะมาเริ่มชั่งกันเลยนะฮะ โอ้ยครับผมจะชั่งที่ขวดนี้ก่อนนะครับน้ำส้มขวดแรกไปทั้งหมด539 กรัมครับ โอเค ขวดที่2นะฮะขวดนี้หูยหนักเหมือนกันนะเนี่ย ขวดที่2นะครับ อยู่ที่ทั้งหมด 1.120 กรัมครับ 1.1 กิโลขวดสุดท้ายครับโอ้โหขวดนี้หนักมากเหมือนจะหนักสุดเลย มาใจนะฮะ ขวดสุดท้ายนะครับผม อยู่ที่ โอ้โหพี่มดทำน้ำหนักไปที่ 1.9 กิโลกรัมครับโอ้ขอเสียงตบมือดังให้กับพี่มดหน่อยครับ เอาล่ะครับ ผู้เล่นคนที่2เราทำน้ำหนักห่างไปแค่ 0.1 กิโลกรัมครับผมต้องขอเสียงตบมือดังให้พี่มดอีกทีหนึ่งครับผม ต้องขอขอบคุณพี่มดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผู้เล่นคนสุดท้ายกันครับว่าจะทำน้ำหนักไปที่เท่าไหร่
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพี่มดเนี่ยจะทำคะแนนได้ใกล้เคียงถึง 0.051 กรัม เอาชนะพี่ดาลี่ไปเรียบร้อย
โก๋แก่ มันส์ทุกเม็ด
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับผู้เล่นคนสุดท้ายแล้วนะครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่เอครับ ครับผมงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะครับผมขอถามความมั่นใจก่อนว่าเกมนี้มีความมั่นใจเป็นไงบ้างครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจว่าชนะแน่นอนนะฮะ
แน่นอนครับ
แน่นอนครับผมโอเคแต่ผมต้องขอ spoil ก่อนว่าผู้เล่นคนแรกกับคนที่2เนี่ยคนที่2ทำความกดดันให้กับพี่มากเลยครับเพราะว่าเขาทำน้ำหนักเนี่ยห่างไปแค่50กรัมเท่านั้น โอเคครับพี่ต้องทำให้ได้เป๊ะๆเลย โอเคครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
โอเคครับงั้นก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมกันนะครับผมมีแผ่นป้ายให้พี่เอ5แผ่นครับพี่เอเลือกมาได้เลยครับผม1แผ่นป้ายครับเลือกเป็น
แลคตาซอยครับ
โอเคครับผมเลือกเป็นแลตตาซอยนะครับผม งั้นเรามาเปิดแผ่นป้ายกันก่อนเลยนะครับ แลตตาซอยพี่เอทำน้ำหนักไปทั้งหมด800กรัมครับผม พี่เอต้องทำน้ำหนักทั้งหมด800กรัมนะครับความมั่นใจเป็นไงบ้างครับ
ก็จะลองพยายามให้ดีครับ
โอเคครับผม พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจับเวลา30วินาทีนะครับ3 2 1จับเวลาครับผม โอเคครับ800กรัมนะฮะ ไม่ถึง1กิโล กี่ขวดดีครับผม
น่าจะแค่นี้
กี่ขวดครับ
สองขวดพออะ
2ขวดนี้นะฮะ โอเคครับผมหยุดเวลานะครับ ถ้าพร้อมแล้วหยุดเวลาครับโอเคพี่เอทำเวลาไปทั้งหมด19วินาทีกับขวดน้ำอีก2ขวดครับ โอเคครับมั่นใจนะ2ขวด
คิดว่า
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมเริ่มชั่งน้ำหนักเลยนะฮะไปที่ขวดแรกก่อนเลยนะฮะขวดน้อย ขวดแรกพี่เอทำน้ำหนักไปทั้งหมด300กรัมครับผม โอเคครับขวดแรกความมั่นใจเป็นยังไงฮะ ได้แน่นอน
ไม่ ไม่ละเพราะว่าอันเนี้ยท่าทางจะเกินละ
อันนี้ท่าทางจะเกินอ๋อแต่ไม่เป็นไรครับเรามั่นใจไว้ก่อนนะฮะโอเคครับขวดที่2นะครับ อยู่ที่ 0.839 กรัมครับโอ้โห ทำน้ำหนักห่างไปแค่38กรัมเองครับผม แสดงว่าวันนี้เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับผมนั่นก็คือ พี่เอนั่นเอง
แหมพี่เอเนี่ยปากบอกไม่มั่นใจ แต่ทำคะแนนได้ใกล้เคียงถึง 0.039 ซึ่งใกล้เคียงกับพี่มดอีกนะครับเนี่ย สมแล้วที่เขาเป็นผู้ชนะเกมในครั้งนี้
เอาละครับตอนนี้ก็ได้ผู้ชนะมาแล้วนั่นเองครับนั่นก็คือพี่เอนั่นเองครับ ต้องขอแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะด้วยนะครับผมส่วนเงินรางวัลนะครับเราจะมีวงล้อให้สุ่มเงินรางวัลนะครับผมจะมีเงินรางวัลตั้งแต่100 200 300 บาทนะครับถ้าพี่เอพร้อมแล้วนะครับผมหมุนได้เลยครับ ครับพี่เอได้เงินรางวัลไปทั้งหมด เกมนี้มีความมั่นใจเป็นไงบ้างครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจว่าชนะแน่นอนนะฮะ
แน่นอนครับ
พี่เอได้เงินรางวัลไปทั้งหมด 200 บาทครับ ครับและยังมีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีของพวกเราเนี่ยครับเป็นของขวัญสุดพิเศษครับผมรับไปเลยครับแลคตาซอย1ลังครับ ครับผมส่วนผู้แข่งขันอีก2ท่านที่ไม่ได้รับเงินรางวัลไปนะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าเรายังมีผู้สนับสนุนใจดีจากโกแก่นะครับผมให้เป็นรางวัลปลอบใจครับผมคนละ1แพ็คนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเดินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกกับพวกเราในรายการวันนี้นะครับ ส่วน EP หน้านะครับ EP ต่อไปนะครับเราจะไปที่ตลาดไหนกันต่อนะครับไว้ติดตาม EP ต่อไปนะครับส่วนวันนี้นะครับผมเราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ3 2 1จับเวลาครับ เกมที่เรานำมาเราคิดว่าความมั่นใจเป็นยังไงครับ
ตื่นเต้นมาก
3ขวดไหมครับ4ขวด5ขวดยังไงครับผม
อันนี้จะถึง4 ขีดไหมอ่ะ
ความรู้สึกของลุงเสน่ห์หน่อยคิดว่าเกมนี้เป็นไงครับยากไหมครับ
ก็ตอนนี้ยากลงเพราะมันหลายอย่างปน